สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Vibe ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริงที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวบนสองล้อ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถแต่งหรือรีวิวแบบจัดเต็มวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์สุดเท่จากอิตาลีที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครอย่าง MotoGuzzi V เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่สายคลาสสิกต้องหลงรักด้วยการออกแบบที่ยังคงกลิ่นอายเรโทรผสมกับเทคโนโลยีใหม่แบบลงตัว V เจ็ด สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์เครื่องยนต์แบบ V-Twin เก้าสิบ องศาที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ MotoGuzzi มาอย่างยาวนานแต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการปรับจูนใหม่ให้กำลังแรงขึ้นและการขับขี่ลื่นไหลมากกว่าเดิมเครื่องยนต์มีขนาด แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ หกสิบห้า แรงม้าที่ หกพันแปดร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด เจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรที่ ห้าพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าให้แรงบิดในรอบต่ำดีมาก เหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือออกทริประยะไกลก็สบายสบายระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดทำงานได้เนียนตามสไตล์อิตาลีตัวเฟรมยังใช้แบบ double cradle ที่แข็งแรงมั่นคงช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายและมั่นใจในทุกสถานการณ์ การออกแบบภายนอกของ V เจ็ด สองพันยี่สิบหก ยังคงสไตล์วินเทจที่ชัดเจนโดยเฉพาะถังน้ำมันทรงคลาสสิกที่มีโลโก้ MotoGuzzi ปีกนกอันโดดเด่นไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดในเวลากลางคืนและไฟ ดี อาร์ แอล เป็นรูปปีกนกเช่นกันยิ่งขับยิ่งหล่อวัสดุที่ใช้ในตัวถังและอุปกรณ์ต่างๆคุณภาพสูงทั้งเบาะหนังแท้งานประกอบที่ประณีตและการเก็บรายละเอียดที่บ่งบอกถึงความพิถีพิถันของแบรนด์ MotoGuzzi ยังให้ความสำคัญกับตำแหน่งการขับขี่โดยมีความสูงเบาะประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับผู้ขี่ทุกความสูงน้ำหนักรถเปล่าประมาณ สองร้อยสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าไม่หนักเกินไปและยังขี่ได้คล่องตัว ระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คเทเลสโคปิกขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร และด้านหลังใช้โช้คคู่พร้อมซับแทงที่สามารถปรับระดับได้ช่วยให้ขี่ได้นุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์ Brembo แบบ สี่ ลูกสูบด้านหลังเป็นดิสเบรก สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ให้ความมั่นใจในการเบรกทุกสถานการณ์ ด้านเทคโนโลยี V เจ็ด สองพันยี่สิบหก มีระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถแสดงความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางเกจน้ำมันและยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน MotoGuzzi เอ็ม ไอ เอ ได้อีกด้วยช่วยให้ดูแผนที่รับสายหรือเล่นเพลงได้ผ่านหน้าจอรถนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ทั้ง Normal และ Rain ทำให้เหมาะกับการใช้งานทุกสภาพถนนและทุกสภาพอากาศ สิ่งที่ทำให้ V เจ็ด เป็นที่นิยมเสมาอามาก็คือความง่ายในการใช้งานดูแลรักษา ไม่ซับซ้อนแต่ก็ยังได้ความหรูหราแบบอิตาลีราคาของ MotoGuzzi V เจ็ด สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แส สนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับดีไซน์ที่โดดเด่น เครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้ และแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีให้เลือกหลายสีเช่น Nero Essenziale สีดำด้านที่ดูสุขุมแต่แฝงความดุดัน Giallo Metal สีเหลืองเมทัลลิกที่โดดเด่นบนถนน หรือสี Verde Camo ที่มาในสไตล์ทหารเหมาะกับสายลุย นอกจากนั้นยังมีชุดแต่งเสริมที่สามารถเลือกเพิ่มเติมได้เช่น แคปซูลท้ายเบาะแต่งพักเท้าแฮนด์บาร์กระจกปลายแฮนด์และอื่นๆ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์และความเท่ให้กับเจ้าของรถ สำหรับคนที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่มีความแตกต่าง มีบุคลิกเฉพาะตัว V เจ็ด สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นกับรถสไตล์คลาสสิก หรือสายทัวร์ที่ต้องการรถที่นั่งสบายและไม่ซับซ้อนในการดูแลนอกจากนี้ชื่อเสียงของ MotoGuzzi ยังการันตีเรื่องความทนทานการออกแบบที่ไม่ตามกระแสและประสบการณ์การขี่ที่ให้ความรู้สึกเชื่อมโยงกับรถมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป เสียงเครื่องยนต์ V-Twin ที่เป็นเอกลักษณ์รวมถึงการขับขี่ที่มีความ smooth และมีแรงบิดสูงในรอบต่ำทำให้ทุกการออกตัวมีความมั่นใจ V เจ็ด สองพันยี่สิบหก อาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุดหรือเทคโนโลยีล้ำที่สุด แต่แน่นอนว่ามันคือรถที่มีหัวใจมันคือรถที่พูดภาษาของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทมันคือเสียงแห่งจิตวิญญาณขององค์การขี่ และนั่นแหละคือเสน่ห์ของ MotoGuzzi ที่ไม่มีใครเหมือนถ้าคุณชอบรถที่มีสไตล์ไม่ตามกระแส มีความเป็นตัวของตัวเอง และพร้อมจะพาคุณไปในทุกเส้นทางไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมือง MotoGuzzi V เจ็ด สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bikevibe เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของโลกมอเตอร์ไซค์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ